สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับบอลไทยสั้นๆเป็นประจำนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมาฝากมากๆนะครับ ก็มีอยู่สองเรื่องนะครับ ก็คือได้ข้อสรุปแล้วนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลไทยลีกของเรานะครับ ก็จะเป็นทาง True Vision นะครับที่ได้ลิขสิทธิ์ไปนะครับ แล้วก็ ทางผู้ชมของเรานะครับ ก็จะซื้อเป็นแพ็กเกจไปนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณปีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นแพ็กเกจรายเดือนนะครับ เฉลี่ยรายเดือนไปแล้วก็เป็นรายปีไปนะครับ ว่า ดูทั้งฤดูกาลนะครับ ก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท หรือตีไป เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันที่เรื่องของ ยู สิบเก้า ปีนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้นะครับ เป็นรอบตัดเชือกเรียบร้อยนะครับ ก็คือ สี่ ทีมสุดท้ายนะครับ ในรอบรองชนะเลิศสำหรับทีมชาติไทยเจอกับจิงโจ้นะครับ ออสซี่นะครับ ออสเตรเลียนะครับ ต้องบอกว่า ไซส์ยุโรปบิ๊กบิ๊กเลยนะครับ ยังไงเย็นนี้ก็รอเชียร์รอชมนะครับ ไม่ถึงกับต้องเย็นมากนะครับ ก็ประมาณนะครับ บ่ายสามโมงนะครับ สิบห้านาฬิกาตรงนะครับรอเชียร์รอชมเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนู สิบเก้า ปีนะครับ เพราะว่าเจอกับออสเตรเลียก็มีเรื่องดีนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นการเตรียม ทีมไปสู่กับอ่าชิงแชมป์เอเชียไปในตัวเลยนะครับ ต้องบอกว่ามีหนึ่งเดียวนะครับที่เป็นระดับเอเชียนะครับที่เข้าร่วมทีมอ่า ทีมแข่งขันอาเซียนคัพนะครับของอาเซียนนะครับของเรานะครับ โดยนัดนี้นะครับ หมายมั่นปั้นมือนะครับ ทีมชาติไทยนะครับ ก็หวังจะเข้าชิงนะครับ ถ้าเข้าชิงนะครับก็ มีโอกาสนะครับที่จะเป็นแชมป์ในรายการนี้สูงมากๆเลยนะครับ ถ้าเราผ่านออสเตรเลียได้นะครับยังไงก็อย่าลืม เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหนู สิบเก้า ปีนะครับ ในเย็นนี้นะครับ สิบห้านาฬิกาตรงนะครับ ถ่ายทอดสดทาง เอ เอส พี นะครับ ยังไงก็รอเชียร์รอชมกันนะครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ใครที่ชอบคลิปสั้นๆกระชับกระชับแบบนี้นะครับ ยังไงฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินหาข้อมูลข่าวสารที่ดีมานำเสนอและอัปเดตต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ